พี่น้อง ครับ <laughs> นำโดยอาจารย์บุญศรีสุราชเจ้าอาวาสวัดบ้านทา กันนุเสื้อเมืองละครเพ่งแขวงสารวันพี่น้องนี่ละสายบุญสองฝั่งโขงเพิ่นมาทำบุญอยู่เมืองไทย ทางเขตอำเภอโพไซอ้าวสบายดีสบายดีพสบายดี พี่น้อง ขึ้นมาทยอยขึ้นมา เพื่อสุดหนึ่งสุดสอง สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อโอ้นางเอกก็มานางเอกโอ้สบายดีนางเอกโอ้
หลากหลายเมนูครับเนาะเป็นร่วมกันมานะครับเนาะ
พี่น้อง
3-4 พันนะครับเนาะ
สายบุญสายบุญ
เป็นสนับสนุนเป็นอาหารลงครัวให้พี่
เชิญ ยินดีต้อนรับขอต้อนรับพี่น้องสองฝั่งโขงพี่น้องมาจากเมืองลาวพี่น้องสาธุน้ำหลายเด้อสายบุญสายบุญดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
กิน ข้าวเที่ยงสามัคคีพร้อมหน้าพร้อมตากันในห่วงเวลาให้พระท่านอาจารย์เพิ่น
ครับพี่น้องอาจารย์บุญศรีสุราชพี่น้อง วัดบ้านทากันมาซั่วเมืองละครเพ่งแขวงสารวันพี่น้อง
สันภัตตาหารเพลแล้วเฮาครับเนาะเฮากสิมากินพระเข้าสามัคคีร่วมกันนะครับ
แต่ก่อน ขน้อยหรือว่าผมก็ไปเฮ็ดบุญบ้านเพิ่น ไปซอยเบียกซอยงานทำบุญนำเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณด้วยครับพี่น้องสุขูสู่โรงท่านนะครับเนาะ
หลายมื้อหลายวันอยู่ดอก 4-5 มื้อจังมาทีนี้เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่วัดบ้านสำโรงตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลพี่น้อง
ที่นั่งไหลกันมาแจกโรงท่านให้พี่น้องเฮาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาลูกหลานเฮาสิด้ามให้รถนึงครับพี่น้องครับผมบ่ทราบจำนวนเนาะผมเห็นโตมารถนึงผมก็มารถประจำงานนะครับบุญมหาสังฆทาน
สังฆทานครับสังฆทานสายบุญสายบุญพี่น้อง เข้าแถวสุดยอดสายบุญสายบุญบุญสายบุญครับ
ครับจากด้วยแล้วก็ให้ด้วยดีๆไปเด้อพี่น้องนี่
พี่น้องโอ้ฮักแพงแบ่งปันพี่น้อง บุญท่านอยู่ดี
งอดเพิ่นครับพี่น้อง ตอนนี้ให้เพิ่นได้สุขูสุขคนครับเฮาก็สิได้บุญ
ครับหลวงพ่อโตโคตมะนะครับ
บางเทื่อผู้อุด
หลวงพ่อโตโคตมะพระประธานวัดบ้านสำโรงตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลครับ
พิธีกรนะครับเนาะอาจจะอ่านบ่ทั่วบ่ถึงครับเนาะโอ้ยกำลังแนมเห็นครับอีกลงท่านหนึ่งครับอดีตท่านนายกองค์การของมาท่านอยู่หก
สังฆทานครับ
โอ้ยเขาให้เขาอยู่ป่าเขาก็มันเขาก็มาพ่อไม่เขาก็จะหาย
ต่อเติมเสริมแต่งนะครับพี่น้องครับเพื่อต่อยอดให้วัดว่าอารามเฮา
สายบุญสาวอบตนะครับ สาวอบตสำโรง
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเขามาเป็นตาเบื้องเราพี่น้องครับเป็นตะนั่งครับ
ตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลครับสุดยอดครับ
ดูศาลาการประเรียนครับเนาะเพื่อเฮาจะได้ดำเนินการพิธีทางสงฆ์เฮาต่อไปครับ
พี่น้องวันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ครับที่วัดบ้านสำโรงตำบลสำโรง
สมบูรณ์หรือว่าผู้แอนตู้คุณนักขาสมบูรณ์หรือว่าเดินทางมาหาผู้อุปาผู้ว่าเป็นไปนะครับคุณผู้อุบัติเป็นยิ่งล่าได้ผู้สามคนเรื่องที่เดียวเที่ยวเราครับพี่น้องครับ
อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ บุญมหาสังฆทานครับ ครับ ในช่วงเข้าพรรษาถึงในวัดนี้ก็มี หลวงพ่อพระครูอุดมวรฤทธิ์ครับ
นี่พี่น้องครับเดินทางครับเดินทางมาครับพี่น้อง
เจ้าคณะตำบลสำโรงเหล่างามครับ
พี่น้องครับการวิ่งครับกับมาครับพี่น้องครับการวิ่งจะเป็น
ประธานนะครับเนาะ ติดตามรับชมต่อไปครับ
กับที่อำเภอ อย่าลืมเรื่องที่เดียวเที่ยวเราครับ ก็คือตั้งปีเนี่ย สารานั่นเลยด้วยครับมันเรือมันถึงนะครับก็ ผู้ค้านี่จะให้ได้ดูนะครับก็ทีมงานก็ที่มาจัดการจัดงานต้นรับ นะครับ ท่านแรกครับเนาะที่ คุณภาพที่ของเราเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะครับเนาะเพื่อเสริม
สายบุญสองฝั่งโขงพี่น้อง
สิริมงคลให้กับครอบครัวเฮาอยู่เย็นเป็นสุขนี
การงานด้านเด็กๆพี่น้องสายบุญสาธุ
่ ทีมงานทั้ง มีงูไปใส่ในสามนี้
พี่น้องฝั่งซ้ายสป.ลาวครับกินข้าวเด้อครับเนาะฝากพี่น้องเด้อซ้ายฝั่งขวา
ไป
พี่น้องกันฮักแพงแบ่งปันสายบุญสองฝั่งโขงคือเก่าแล้วไปมาหาสู่กันสายบุญสายบุญครับสุดยอดสายบุญ
ไปหอด ทำพิธีทำศาสนา เพราะว่ามาเอาบุญ
สาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อ
ห้ามเด็ดขาด แต่ช่วงมหาไทยแต่ที่กัน บอกง่ายๆแต่พูดเพียงตั้งนั่นแหละ สบายใจ ทำพิธีฮอด
นี่ท่านผู้ชมมือผู้ไกลได้นี่
เวลา ฮอดแล้วเยอะ
แม่ออกคำวัดบรรลุท่าน
ที่นี่
สังฆทานผ้าป่ากฐินพ่อกันประจำครับ
เอาคนที่โรงพยาบาล
แม่โถด้วยครับเด้อ
ในอำเภอของเรา
สายบุญสายบุญอยู่ดีไม่แห้งเพิ่นก็บ่สบายนี่ครับพี่น้องเห็นเนาะ
ตามที่เรา บำเพ็ญ ในช่วงของพรรษาทำบุญมหาสังฆทาน
โอ้ยสนแม่เด้อ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อแม่เด้
คือการว่าตรวจทาน
อ
ตรงนั้นโตค่ำ
แม่คนย้ายต่างบ้านต่างเมืองมาหลายพี่น้อง
แต่สำคัญกันไหน สำคัญคือจิตใจ จิตใจ ก็ต้องว่าหาไม่บุญแต่ไม่ได้สร้าง บุญมันมากที่หลัง ทาน แล้วก็มีฐานที่ว่างกองว่างคูว่าง เพื่อมีความ การไปเรื่องห้า ภาระคุณนั่นแหละ ใส่ ประกาศขออนุญาต จะ